สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านสวนหม่อนค่ะ ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อคู่ดั้มมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร90ค่ะ ยาวอยู่ที่ 3 เมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้ 3 ด้านค่ะ
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ
คันนี้ คันนี้จะเป็นเพลาของ6ล้อ110แรงค่ะ เป็นเหล็กรางน้ำ อันนี้หนา4บ่ช่าง ค่ะช่างบอยจะซับข้อให้แข็งๆค่ะ คันนี้เป็นกระทะขอบ 16 เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะช่างบอยจะถ่ายให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยเด้อค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นสีด้านนอกสีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ FC คนใดสนใจสามารถติดต่อช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ คันนี้เป็นฝาท้าย2ระบบ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะ เปิดข้างได้ตามคลิปค่ะ คันนี้เป็นฝาท้าย2ระบบค่ะ ประมาณนี้
ราวบนก็ถอดได้นะครับ มีน็อต